สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกๆท่านจ้า พบพ้อกันในช่อง มิชาสีดาชาแนลมาละจ้า เป็นช่องพากินพาเที่ยวแบบสบายๆ สไตล์มิชาสีดาเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ยายสีดากับเพื่อนสาวเนาะจ้ะเนาะแล้วกับเพื่อนหมาเนาะจ้ะเนาะน้องหมาของเพื่อนสาวจ้ะสิพาพี่พาน้องมาเดินเล่น ชมบรรยากาศทุ่งนาแล้วก็สวนข้าวโพดกันที่ ประเทศเยอรมนีจ้า ไปจ้าไปชมบรรยากาศทุ่งนาสวนข้าวโพดของฝรั่งประเทศเยอรมนีสิสวยงามขนาดใด บรรยากาศสิสดชื่นและสุขสนานม่วนซื่นขนาดใดจ้า ไปชมคลิปพร้อมๆกันจ้า โอ้โห
ปล่อยมันแก่แล้วก็
หัวล้านท่านเบิกเขิกเลย
ทำไมเอาหมวกมาใส่ล่ะสิเมื่อกี้
มันไม่ร้อนไหม
เออแต่ไม่ร้อนว่ะ ใส่แล้วก็ไม่มัน
ใช่
เออก็แต่งตัวเข้าท่านะแก
หืม
ใส่ชุดสปอร์ตนะ
ใช่แล้ว
แฟชั่นนะ
แกก็มาแอคกับฉันหน่อย
จ้าสำหรับอ่ามื้อนี้เนาะจ้ะเนาะบรรยากาศทุ่งนาป่าข้าวโพดก็ถือว่าอ่าหนาวเย็นเล็กน้อยจ้ะตีว่าประมาณสักสิบสี่สิบห้าองศาเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าลมนี่อย่างแรงกันเลยทีเดียวจ้ะลมแรงมากๆเลยเนาะจ้ะเนาะด้าน ข้างๆยายสีดานั่นก็เป็นป่าข้าวโพดจ้ะป่าข้าวโพดเนาะจ้ะเนาะโอ้ยพุ่นละจ้ะกำลังเริ่มแก่กำลังสิได้ที่แล้วอีกบ่โดนเพิ่นก็สิทำการเก็บเกี่ยวแล้วเนาะจ้ะเนาะสำหรับป่าข้าวโพดของเพิ่นจ้ะ ยายสีดากับเพื่อนสาวเนาะจ้ะเนาะก็ย่างเล่นกันไปคุยกันไปเนาะจ้ะเนาะสนุกสนานม่วนซื่นโฮแซวกันไปจ้ะเป็นการเดินเล่นยืดเส้นยืดสายกันจักเล็กน้อยจักน้อยเนาะจ้ะเนาะ
แก่หมดแล้วเนี่ยแก ดูใกล้ๆก่อน เนี่ย เออแก่ ผู้วือเพราะว่าหมดแล้ว
เออนะ
เนี่ย
เดี๋ยวดูดิ
โอ้
นกมันจม
แก่หมดแล้ว
ถึงว่ากระจับมันจะแข็งเหมือนอะไร
โอ้โห เอาไปคั่วเป็นป๊อปคอร์นนะแกเอ้ย
ช่วยวับก่อนเลย
เออ
แกดูดิอันนี้มันแก่ไหม
จับดูก่อน
เออลองจับดิ มันท่าทางจะอ่อนนะ
อ่อนตายเลย <laughs> อ่อนอ่อนจนหัวสั่นเลยอะ
จ้าสำหรับวิดีโอนี้เนาะจ้ะเนาะยายสีดา แล้วก็เพื่อนสาวแล้วก็น้องหมาเนาะจ้ะเนาะก็สิเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนจ้ายายสีดาก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกๆท่านจ้าที่เข้ามารับชมวิดีโอของเฮาจ้าเนาะจ้ะเนาะแล้วก็โปรดช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจเฮาสองคนแล้วก็โปรดช่วยกดกระดิ่งนำเด้อจ้ะเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเฮาจ้ายายสีดากับพ่อใหญ่มิชาก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและ เพื่อนๆและท่านผู้ชมทุกๆท่านที่เขามารับชมวิดีโอของเฮาจ้าขอให้มีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยกันสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อหากมีสิ่งใดเนาะจ้ะเนาะที่ขาดตกบกพร่องหรือว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ณโอกาสนี้จ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสบายดีสู่ผู้สุคน สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าแล้วก็รอเบิ่งเนาะจ้ะเนาะว่าคลิปต่อไป เฮาสิพากันไปเที่ยวไสหรือว่าเพื่อนสาวเฮาสิพากันไปเที่ยวสิไป มอบความสนุกสนานให้พี่ให้น้องกันอยู่หม่องใดจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าสบายดีสู่ผู้สู่คนสวัสดีค่ะ